เรา วันนั้นน่ะถ้าเรา หลบได้ก็คงไม่โดนตีไปจำสัญญา อดีตอ้าวนึกได้รถน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันไม่มีแล้วมันจะแพงอ้าว คนที่ยังไม่ได้ซื้อรถไปปรุงแต่งสังขารนี้ เรารู้ธรรมชาติของจิตใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ดึงยกยา ไปนึกถึงเวทนา ไปนึกถึงการเจ็บปวดไปปรุงแต่งสังขารเรื่องราวอนาคตพอรู้ตัวว่าพอหลุดไปจากกายหลุดไปจากอารมณ์สี่ด้านสี่ฐาน ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะให้มันรับรู้เพียงฐานเดียวจิตมันเกิดดับเกิดดับรับรู้ในสี่ฐานอยู่อย่างนี้ จริงๆแล้วจิตไม่ได้วิ่งไปนะ จิตไม่มีการวิ่งไปรับรู้เวทนาไปรับรู้สัญญาอดีตไปรับรู้เรื่องราวปรุงแต่งอนาคต จิตไม่ได้วิ่งไป วิญญาณไม่